TeeCross GamePlay
แม่งโคโน่อีเวน เฮ้ยเฮ้ยรถบาดรถบาดอยู่เอาไซอยู่ออกไซ ในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่ง ในตึกในตึก
แตกตัว
อ๋อล้ม
เน็ตตรงกูอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ กูขอ หาแม่ง
ตัวอยู่ข้างล่างแน่เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยทำมันก่อนเออนั่นแหละ
ตาย
ข้างหน้ากูสองตัวสามตัว ชุบเพื่อน ชุบเพื่อนสองดาวสอง มาดิ วงมาแล้วเพื่อนวงมาแล้ววงมาแล้วยังไง
ล้ม
เน็ตปืนกูหมดลูกศูนย์หมด เดี๋ยวปืนพกยิงไกล
รอวง
รอ
เราไหวแล้วมันฮิวน่าจะไม่พอ
เน็ตมีกระสุน AMG พี่ปะ เคลียร์ศพเพื่อนอยู่ไหนวะ
มีอยู่หนึ่งชุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าผมให้พี่ผมก็จะเหลือหนึ่งชุด
ไม่เป็นไร เน็ตเพื่อนศพเพื่อนอยู่ไหน
ที่มันตายข้างๆพี่อ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์มีโอ้โหแม่ง เขียวไม่มีเลยเน็ตต้องบันได
โอ้โหวงมาแล้ว มันก็ดันมาแล้วเหมือนกัน มันอยู่ข้างล่างอยู่
ดันมาข้างไหน
มันอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างกูข้างล่างกู ทำอะไรกู อุ้ยเน็ตหลังกู เอาดิ
ล้มหนึ่ง
เดี๋ยวกูโคโน่ให้อยู่กูโคโน่ให้มันมาแล้ว
อยู่ข้างล่างเอง ตายมันตายไม่ไหวหรอกวงบีบ
ตายตายสัตว์ตายบอกเลยตายเหี้ยล้นไอ้สัตว์ หวยเหี้ย พี่ช่วยไม่ได้นะพี่ช่วยไม่ได้นะ
ล้มหนึ่ง
พี่ช่วยไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้โทษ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 
เดี๋ยวมันลงมาเองพี่ดี
นะพี่
ล้มหนึ่งล้มสองแล้วล้มสองแล้วเหลือตัวเดียว แล้วไม่อยู่อีกตัวอยู่ข้างล่างอีกตัวอยู่ข้างล่าง
โอเคเอาเลยเอาเลยมาเลยมาเลย พี่ชุบน้องอยู่สวยเนท มาดูได้มาดูได้
ข้างบนข้างบนเพียบเลยอ่ะเห็นว่ามันขึ้นไปบนหลังคา
ข้างบนเพียบเลยข้างบนเพียบเลยน้อง
เฮ้ย มันโดดมาล้มเฉยเลย ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน โอ้เพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อน ถึงก็กรี๊ดเลยทีเดียว ฮอร์โมนไม่หลั่งหรือไง ข้างบนลมแล้วน่ะ
บนหลังคาบนหลังคา
อีกตัวอยู่ข้างล่างเออไม่ใช่น้ำเพื่อนนี่หว่า
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
นอนไม่รับ
โดนหลังคาลงมา
หัวใจกระสับกระส่าย หัวใจกระสับกระส่าย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมกูไปล็อกตัวล้มเฉยเลย เวียน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบน้องพี่หน่อยอย่าพี่ไปช่วยอย่าพี่ไปช่วยเฮ้ยมึงทำอะไรน้องกู
เดี๋ยวเพิ่งเก็บของฮะสู่เดี๋ยวเพิ่งเก็บของ
เฮ้ยช่วยน้องพี่หน่อยอย่าพี่ช่วยอย่าพี่ไอ้ นี่แน่นี่แน่
ข้างล่างข้างล่างหลังต้นไม้หลังต้นไม้
เอ้ยปั้นแกง
หลังต้นไม้เอาตรงหน้าพี่มันจะมาเอาพี่
ยิงมาเลยมันมองผมอยู่โอเคด้วย
ดาว
หมวกมันไม่ได้หัวแตกมันเอาก็
บนบ้านบนบ้าน
เฮ้ย
friend zone ป่ะเนี่ยอุ้ยอุ้
มัน บรรจุก็
ยลูกซองลูกซองควง
friend zone เล่นเล่น
เราก็ม
friend zone เลยเหรอ
ีไม่ต้องกลัว
โซน
ปันตามพี่มา
ก็แค่เพื่อน
เศร้า
เอ้ยกดผิดกดเลขสาม
ข้างล่างข้างล่างตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกันหมดเลย
ก็แค่เพื่อนไง
เอาขึ้นกันไปตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ดักวงมันอยู่พี่ดักวงข้างหลังมันอยู่
เอ้ยทางไกล ทางไกลตัวฐานทางไกล
รอเลยรอเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ได้ซื้อปืนเล็งไว้เลย นี่มันอยู่ตรงนั้น
ล้ม
โอเคปล่อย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 ให้มันโดนวง
สวย ปล่อยให้มันโดนวงไป
มาฐานมาฐานเรา ล้ม ไกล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  ฐานมัน
นั่นนั่นนั่นข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงบันไดตรงบันได
เบอร์ 4
ข้างบนข้างบนฐานมันหนึ่งตัว
เอ้ยมันหลบอ่ะ <laughs>
ตรงบันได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 
เลื่อนรถไปครึ่ง อ้าวไอตัวนั้นตายหมอกนั่นไงจะอยู่แล้วจะอยู่แล้ว
ตรงหน้าพี่ตรงหน้าพี่ โอเคเนสสวย
เอา
น้องน้องพี่เก็บน้องพี่เก็บ
โอ้ยรู้สึกขี้โกงไงไม่รู้เล่นบนคอมเนี่ย
ตอนนี้เราจะไป จบตอนนี้เราไปโซน
อะไรคือโซนอ่ะ
เราไปฝึกอัดหัว
อย่าถามเลย
อัดไม่
โซนโซน
เป็นโซนนะ
เป็น
โซนโซนคืออะไรเหรอ
ไอ้นี่ไงโซนฟรีสไตล์ไง
ฮะ
อ๋อเขาเรียกกันว่าโซนเหรอวะ
โซนฟรีสไตล์ไงพี่ไม่เคยไปเหรอ
เฮ้อ
เคยไปนะแต่ไม่รู้มันเรียกว่าโซนนะ ส่วนใหญ่ก็เรียกว่าฟรีสไตล์หมดอย่างเงี้ย
เขาเรียกโซน
ไอทีบอกว่า friend zone
ก็คือ เขต พักผ่อน
เนี่ยได้ก็ friend zone นะ
ใช่ no way no way be go friend
เจ็บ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 ตัวหน้า พี่เจ็บ
just friend zone
ไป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  เรามีปืนระยะใกล้
เฮ้ยมันทำอะไรของพวกมันวะน่ะ
ที่ไม่มีปืนระยะไกลเลย
ไม่พี่หมายถึงตอนเนี้ย
มีแต่ปืนระยะใกล้ใกล้
ใช่ครับใช่ครับไอ้
อยู่ข้างบน
มันหลุด
เหี้ย
ระวังระวังน้อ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 งแปมน้องแปมระวัง
น้อง ชื่อน้องติ่งยังครับ
ไปก่อนละบ๊ายบาย
หืม
ไปไหนอะ
พี่เห็นแล้วพี่กำลัง
ดาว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 
เรา อันเบเบ เดแพนเด
สวย
หืม
เฮ้ยมันกระโดดลงไปบนน้ำเหรอ
ไหน ฮะเฮ้ยระวัง
อ๋อมันอยู่นี่มันอยู่นี่
นี่แน่
เอาไปเลย
อ๋อ โอ้พี่มันอยู่กองกันสามตัวอยู่ที่เดียวกันเลย
ไม่ไหวแล้ว
กองสามตัวอยู่ที่เดียวเลย
พี่ชวนน้องไปก่อนแล้ว
ผม
โอเค ผมมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ชุบ
ยังไม่ได้ชูเพื่อนยังไม่ชูเพื่อน
เฮ้ยสวย
ถนนน่ะถนนน่ะ
โหสามตัวเลยอ่ะ
ล้มตัว เหลือตัวเดียว เดี๋ยวบ้านไหนมา เอามาเลย
อืม
สวย ไปอย่างนั้นเลยเดี๋ยวผมแปมอ้วน
มันอยู่ไหนวะเนท
ไหวไหมไหวไหมไม่อยู่ฐานมันกันหมดเลย ผมต้องไปเสริมปอมแปมอ้วนแล้วล่ะเดี๋ยวปอมแปมอ้วนตาย
เนทนะพี่เนทลงกูจะปาระเบิดเข้าไป อ้าว
บนหัวพี่เลย ว้า มาตามผมอยู่มาดีโรดมาดีโรด เรียบร้อยแตกไอ้เหี้ย
ตัวกำลังจะขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ทางซ้ายมีตัวหนึ่ง
แตก
ไหนพอผมตัวหนึ่ง
โอเคตรงกูแตก หลบไป เฮ้ยมันอยู่บนหัว นี่ไงโจงกูยิงใส่สะโพกเอวแตก นี่ไงไอสัตว์ เก็บหมดจ้า มันคงงงอ่ะเฮียอะไรวะ
อะไรอ่ะ ไอจีมึงทำไมเป็นคนนิสัยอย่างนี้อ่ะ
ใช่ เกมหมดอะในสีตา
อะไรอ่ะเก็บหมดแล้วผิดอะไรอ่ะอุ้ม
ไอจีกูเป็นคนยิงล้ม
ยิงล้มไม่เกี่ยวเกี่ยวที่ซ้ำ
นิสัยไม่ดีเลยไอ้เหี้ยกูเป็นคนยิงล้มอ่ะตัวเองแม่งมาแย่งคนอื่นเขายิงน่ะ
เฮ้ยมึงก็ได้คิวว่าอุ้มมึงก็ได้คิวแต่
กูได้แค่คนเดียวเอง
เออมึงได้แค่
ยิงล้มทั้งสองคนเนี่ย
มึงได้สองคน
อีกคนหนึ่งกูได้ตาแรกไอ้
<laughs> ขอพออย่างอะ
เฮ้ยเห็นไหมข้าง
เอ้ยข้างข้างข้างเนี่ย
ล้มหมดเลย ล้ม
มันก่อนซ้ำมันก่อน ข้างในข้างใน ดาว ขวา
สามตัวเลย
สามตัว
สามสามสาม
สามตัวหนึ่ง
เพื่อนผมด้วยข้างบนบ้าน L ตัวหนึ่งข้างบนบ้าน L ตัวหนึ่งบ้านผมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค เอา ตรงไหนวะ ได้ปะอุ้มได้ปะ
บ้าน L บ้าน L
ข้างหน้า มันอยู่ไหนวะอุ้ม
อยู่ในบ้าน L อยู่ในบ้าน L
อยู่บนหลังคาข้างบน
ที่อย่าเข้ามาชูผมในข้างในบ้าน มาช่วยผมข้างใน
อ้าวแล้วกูจะซื้อหมูมาไหมวะ โอ้ยเฮียเสียดายตังค์ไอ้สัตว์เอ้ย อุ้มมันไปเลยให้ เดี๋ยวกูเล่นแนวหลังเอง
พี่อมขี่หัวผมเฉย
กูเล่นแนวหลังให้ ลองมาลองมา มันมาหน้ามาหน้ามาหน้า เนสถอยก่อน มันไม่ใช่เนสดีกว่าเพื่อน
ผมไม่ได้ตัด
ล้ม นี่
อ๋อ
Baby got me got me daddy got me got me
นี่บั๊กเป็นไง
ไม่รู้ไอ้เนสมันทำไง
บั๊ก
ขึ้นยังไงอ่ะ
ดูจุดบั๊ก GM แก้ด่วน GM แก้ GM
เนสยิงดิ
ยิงโคโน่มันดิ
มันชุบเนสเอาเลย
ล้ม เฮ้ยเอ้า
เนสหลัง
เฮ้ยข้างบนข้างบน ขอต้องข้ามผม
แตก
เวีย
มันบ้าเปล่าวะ
ข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบนมี
ข้างล่างกูมี ไอ้เหี้ย CGG จะล้ากูเนสไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยมันจะล้ากูเว้ย
ไอ้เหี้ยมังกรอีกแล้วเว้ย ยิงซ้ำไปตัวชุบพี่ อ๋อ ตรงพี่สามตัวเลย
ใช่ กูขอตัวท้ายกูขอแล้วกัน ไอ้สัตว์ไฮไลท์